อ่า เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มแรกเลย
เออน้ำไม่ออกเออ
ถ้าน้ำไม่ออกนะครับ เราสตาร์ทเครื่องก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็เร่งเครื่องขึ้นมาให้รอบมันลอยสักครึ่งหนึ่งครับ
อืม
ให้เครื่องมันลอยแล้วเราก็ปรับ ตัวแรงดันสัก3รอบ
อืม
ปรับดูแล้วถ้ายังไม่ออกเราก็เบิ้ลเร่งๆหน่อย เร่งขึ้นเร่งลงแต่อย่าปล่อยให้รอบตกให้รอบลอยอยู่
อ่า อืม อืมถ้าน้ำยังไม่ออกอีก
ถ้าน้ำยังไม่ออกอีกเราเร่งเลยเร่งขึ้นเร่งลงให้มันแบบว่ารอบเครื่องที่ยังลอยอยู่ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็เขย่า
อืม
ไม่ต้องแรงมากครับเขย่าแค่แบบ ให้ปั๊มตัวในมันสะเทือนนิดหน่อยนิดนิด
ถ้ายังไม่ออกอีกคลายน็อตตัวไหน
ถ้ายังไม่ออกอีก คือเราต้องคลายน็อตตัวนี้สองตัวนี้ สองมันจะมีสองฝั่งครับน็อตจะมีคลาย4ตัว
อืม อืม
คลายปุ๊บเคาะ เราจะชี้ยังไงเคาะตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
สองฝั่ง
อืม
เคาะไม่ต้องแรงมาก
โอเคสรุปเร็วใกล้ใกล้ใกล้หมดเวลาแล้ว
ครับ
คลายน็อตตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับคลายแล้วเคาะแค่นั้นเอง
โอเค โอเคโอเค
ครับผม